สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับว่า ระบบเสียงไปโอเคไหมครับ โฟนนะครับ โฟน เดี๋ยวผมดูรอสักครู่นะครับ FC ที่เคารพทุกท่านนะครับ FC ที่เคารพทุกท่านโฟนนะครับ โฟน delay relay phone อ๋อ phone มาอยู่แค่ตรงนี้นะครับ เราต้องเร่งอีกนิดหนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีเป็นทางการเลยสำหรับ FC ชมรมคนคอหวย จากลุงป่องมงคลโคราชครับ ตอนนี้จะมาสรุป นะครับมาสรุปของเรื่องหวยเพื่อเป็นแนวทางการนำไปแทง สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมเน้นนะครับนำไปใช้ เป็นแนวทางในการนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมย้ำเลยนะครับ สำหรับนะครับในตารางนะครับที่ทำมาแล้วนะครับจะสรุปให้ฟังนะครับมันก็จะมี มันจะควบคู่กันไปนะครับมันก็จะมีหลักที่น่าจะเล่นนะครับสำหรับใครที่แทงไม่เป็นตัดไม่เป็น หักออกไม่เป็น นะครับก็ต้องยกหลักแทงแหละครับสรุปให้เข้าใจอีกนิดนึง สมมุติว่าท่านชอบหลัก5นะครับหลัก5จะอยู่หลักหน่วยก็ช่าง หรือจะอยู่หลัก10ก็ช่างถือว่าเป็นหลัก5นะครับของผมจะใช้ วิธีการแบบนี้จะไม่เหมือนใครนะครับ แล้วไม่จำเป็นต้องไป ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ไม่จำเป็นต้องนำไป แทงกลับนะครับนำไปแทงกลับ นะครับ ก็จะแทงตามนั้นเลยถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดนะครับ ในตำราของผมระบุมาอย่างนั้น ที่ให้ไปนะครับในตาราง นะครับที่ให้ไป นะครับ ก็จะเป็นดังนี้นะครับจะเป็นดังนี้นะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยหล่นเยอะแยะนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ เพื่อสะดวกในการนำไปแทง นะครับชัดไหมครับชัดไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับมันจะมี42ตัว แต่ผมเน้นออกมาแล้วนะครับตามนั้นตามเส้นสีเหลืองขีดไว้นะครับตามเส้นสีเหลืองขีดไว้ตามเส้นสีเหลืองขีดไว้นะครับ ตามเส้นสีเหลืองขีดไว้นะครับผมเน้นให้แล้วนะครับผมเน้นให้แล้วนะครับ ตอนนี้มาสรุปเลยนะครับ ของผมก็สรุป มาดังนี้ ก็จะมี3ตัวมาตัวหนึ่งนะครับ ของสูตรของผมเอง แล้วก็จากหนังสือหวยนะครับ ของผมทำมาได้หลัก7หลัก4หลัก1 3ตัวมาตัวเดียวนะครับไม่เอาไปรวมกันหรือไปควบกันนะครับผิดนะครับผิด ของหนังสือหวยเช่นเดียวกันครับก็จะ3ตัวมาตัวเดียว มีหลัก5หลัก8หลัก9นะครับ อย่าเอารวมกันเหมือนกันนะครับ ในเจ้าเดียวกันเพราะจะผิดนะครับ ผมก็จับคู่กันมาได้ดังนี้นะครับดังนี้จะ จับคู่กันมาก็จะได้จับคู่คือยังไงเดี๋ยวอธิบายก่อนจับคู่คือของผม3ตัวมาตัวเดียวผมตัดออกมาเหลือตัวเดียว นะครับเพื่อคิดว่าจะเป็นแนวทางแล้วก็ของหนังสือหวย ที่มีหลัก5หลัก8หลัก9ของผมก็มีหลัก7หลัก4หลัก1นะครับจับคู่กันมาได้4 7 5 7 9 7 4 8 5 8 5 1 4 1 9 4 9 1 9 8นะครับ แล้วก็มี58ด้วยนะครับเดี๋ยวผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับจับคู่กันมาแล้วได้4 7 5 7 9 7 4 8 5 4 5 1 4 1 5 8 9 4 9 1 9 8นะครับ ช้าๆเลยก็ได้นะครับทวนอีกครั้งนะครับผมจับคู่กันมาแล้วได้4 7 5 7 9 7 4 8 5 4 5 1 4 1 5 8 9 4 9 1 9 8ครับตามนี้ครับตามนี้ครับตามนี้นะครับจับคู่กันมาแล้วได้ตามนี้นะครับแคปหน้าจอไปเลยนะครับแคปหน้าจอไปเลยนะครับ สำหรับท่านสมาชิก <laughs> สมาชิกแล้วก็ FC ชมรมคนคอหวย นะครับ มาดูรายละเอียดใน YouTube นี่แหละครับ2ช่องนะครับในไลน์ผมไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ติดตามท่านสนใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้ติดตามคลิปของผมนะครับพอทำคลิปปุ๊บมันจะเด้งไปเตือนท่านเลยว่าจะชมหรือไม่ชมนะครับแล้วแต่ท่านแล้วกันนะครับจะชมหรือไม่ชมนะครับเป็นดุลวินิจฉัยของท่านเองนะครับ เป็นสิทธิของท่านที่จะดูหรือไม่ดูที่จะฟังหรือไม่ฟังที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อ นั่นอีกเรื่องหนึ่งครับ อีกเรื่องหนึ่งแต่ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับ หวังว่าจะเห็นชัดๆนะครับ เห็นชัดๆ ระบบเสียงเราชัดอยู่แล้วล่ะครับ ไม่มีปัญหาแต่ตัวที่ถ่ายออกไปจะชัดไหมนี่แหละตัวเลขนี่แหละครับ ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไปดูตามนี้แล้วกันครับ FC นะครับ ติดตามชมกันได้นะครับ รายละเอียดต่างๆ ก็จะอยู่ใน2ช่อง 2ช่องของ YouTube Channel เท่านั้นนะครับ คือภาษาไทยหมดเลยครับ ดีเจมงคลที่นี่ลูกทุ่ง Channel ลุงป่องมงคล Channel สวัสดีครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดี สวัสดี แคปหน้าจอไว้ด้วยครับ